ทุกคนคะ เอวามีเรื่องสำคัญจะบอกทุกคนค่ะ บ้าน สิบสาม ชั้นที่เคยเป็นข่าว และทำให้หลาย ๆ คนรู้จักเอวา ตอนนี้กำลังจะมีหลังที่สองค่ะ <laughs> ตกใจกันใช่ไหมคะ และในวันนี้อากงก็ให้ทุกคนมาจับฉลากว่าตัวเองจะได้อยู่ชั้นไหน ทุกคนคิดว่าเอวาจะได้อยู่ชั้นไหนกันคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย
สีอะไรสีอะไร
แดง
แดง
อ่า
Oh my god
ดูกันเอิญจะได้อะไร
เรื่องที่อยู่ก็ว่าดีรุ่งเรืองรองได้ดั่งปองยูนิตหกยกดวงดี
ได้ตำนานยูนิตสาม
ถึงตาของเอวาเปิดแล้ว เอวาจะได้อยู่ชั้นไหนนะ
เห็นแล้ว
จากสีแดงได้แข็งแรงแกร่งสนุก ไม่มีทุกข์ให้กวนใจดีนักหนาทำที่อยู่ท่านว่าดีมีชะตา บุญนำพายูนิตหนึ่ง หนูก็อยากขอบคุณป้าปู่มากๆนะคะ อากงจะบอกเสมอว่าเหตุผลที่สร้างบ้าน สิบสาม ชั้นหลังที่ สอง หลังนี้ เพราะอยากให้ลูกหลานอยู่อย่างสุขสบาย ต่อให้วันหนึ่งอากงจะไม่อยู่แล้ว อากงมาประเทศไทยแบบไม่มีอะไรเลย จากคนขับรถบรรทุกส่งยาสู่เจ้าของธุรกิจยา และวันนี้ลูกหลานมีชีวิตที่สุขสบายได้เพราะอากงป้าปู่คือผู้ที่สอนหนูเสมอว่า ไม่ว่าเราจะยืนสูงขึ้นแค่ไหน เท้าเราจะต้องติดดินอยู่เสมอ และถ้าใครอยากเห็นเอวาทำคอนเทนต์อะไรเมื่อบ้านใหม่เสร็จแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ I love you big much อย่าลืมกดติดตามนะ